New Lambretta X 300 Color of Time 3 เฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
ทางซูซูกิอินโดนีเซียนะครับได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเป็นทางการในชื่อ Suzuki Burgman Street EX 125 ปี 2024 นะครับซึ่งเป็นงานนำเข้ามาจากประเทศอินเดีย ที่ส่งผลให้ตัวรถนั้นมีราคาจำหน่ายที่จับต้องได้อย่างเข้าถึงได้ง่ายนั่นเอง Suzuki Burgman Street EX 125 รุ่นนี้นะครับเป็นการปรับโฉมครั้งใหม่นะครับหลังจากที่ Burgman Street นั้นเปิดตัวก่อนหน้าในปี 2018 โดยตัวรถจะมาพร้อมกับรูปแบบของ Maxi Scooter ที่แม้ว่าการออกแบบและก็กลิ่นอายนะครับจะมีความเฉพาะตัว แต่ว่ารุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นมีการปรับขนาดยางหลังนะครับจากเดิมที่มีขนาด 10 นิ้วไปเป็น 12 นิ้ว แล้วก็จะมีระยะฐานล้อที่สั้นกว่าปกติ ซึ่งส่งผลให้ภาพรวมของตัวรถนั้นอาจจะดูมีความไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับเมื่อมองจากภายนอก แต่ว่ากลับทำให้การขับขี่นะครับในย่านความเร็วต่ำและความเร็วกลางนั้นทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างน่าประหลาดใจเลยทีเดียว ขุมกำลังนะครับจะมาในเครื่องยนต์ของ Suzuki Eco Performance Alpha นะครับขนาด 125 cc 4 จังหวะ 2 วาล์วครับ โดยฟีเจอร์นะครับจะมาพร้อมกับระบบไฟหน้าและก็ไฟท้ายแบบ LED เต็มรูปแบบ มีช่องใส่สัมภาระใต้เบาะความจุ 21.5 ลิตรนะครับ รวมไปถึงช่องเสียบ USB ขนาด 2 แอมป์นะครับที่อยู่ด้านหน้าซ้าย หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบนั่นเอง ตัวรถจะมาพร้อมกับระบบ EASS นะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบานั่นเอง นอกจากนี้รถรุ่นนี้นะครับยังมีระบบ Silent Start นะครับที่ทำให้การสตาร์ทนั้นมีความเงียบเป็นพิเศษนั่นเองครับ ราคาของรถรุ่นนี้นะครับเมื่อคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 56,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว